วิสาหกิจชุมชนบ้านหัวพงเกิดจากการรวมกลุ่มกันของคนในชุมชน เพื่อจัดการวัสดุเหลือใช้ เนื่องจากในอดีตที่ผ่านมาบ้านหัวพงมีปริมาณขยะเป็นจำนวนมาก จึงได้หันมาศึกษาวิธีจัดการขยะอย่างจริงจัง จนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ภายใต้โครงการชุมชนปลอดขยะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดเป็นแหล่งศึกษาดูงานด้านการจัดการขยะ และเกิดผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิ ผ้าเช็ดเครื่องจักร ปุ๋ยหมักจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ดินผสมพร้อมปลูก น้ำหมักชีวภาพจากมะกรูดและมะนาว เพื่อใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตน้ำยาล้างจานสมุนไพร และน้ำยาซักผ้า ภายใต้แบรนด์ผู้ช่วย อีกทั้งยังมีผักผลไม้ปลอดภัยจากสารพิษที่ได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม พี จี เอส จากจังหวัดกาญจนบุรี และยังนำตะเกียบไม้ไผ่จากโต๊ะจีน ไม้ผลเปลือกแข็งที่ยากต่อการย่อยสลายในชุมชน มาเข้าสู่กระบวนการผลิตถ่านชีวภาพ หรือถ่านไบโอชา เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงดิน ทำให้สามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน
เรามีคนเข้ามาศึกษาดูงานในชุมชนปลอดขยะของเราเนี่ยเราก็จะผลิตภัณฑ์ในชุมชนของวิสาหกิจมาวางขายในนั้นด้วยก็แต่ละเดือนก็มีคนเข้ามาดูงานประมาณพันกว่าคนนะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์พวกนี้รองรับสำหรับคนที่มาศึกษาดูงานด้านจัดการขยะของเราครับ
ต่อไปทางกลุ่มจะพาทุกท่านไปพบกับจุดเริ่มต้นของวิสาหกิจชุมชนบ้านหัวพงกันค่ะ
พอดีเรามีโรงงานอุตสาหกรรม เอส ซี จี พี อยู่ในในพื้นที่ของเราโรงงานนี้ใช้ผ้านี้เป็นประจำเดือนหนึ่งเป็นตันๆนะครับเราก็เลยเห็นว่าโอกาสช่องทางในการที่ชุมชนเราจะมีรายได้ตรงนี้ก็เลยรวมกลุ่มกันให้คนที่ว่างจากภารกิจการงานมาเย็บผ้าเรามีจักรอยู่แล้วจากตัวนี้เราได้รับการสนับสนุนจากกองทุนหมู่บ้านเริ่มเริ่มเดิมทีเราจะมีเศษผ้าในชุมชนนะครับเราก็มาเย็บแต่ว่า โรงงานมีความต้องการมากเดือนหนึ่งบางทีใช้เป็นตัน เราจะเก็บผ้าในชุมชนเย็บเดือนหนึ่งมันก็ได้ไม่เยอะตอนหลังเราก็เริ่มไปหาเศษผ้าจากนอกชุมชนมานะครับแล้วเราก็มาเย็บแล้วก็ ทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ส่งเข้าไปในโรงงานครับ
กลุ่มเราเมื่อก่อนทำเป็นก้อนเห็ด ก้อนเห็ดตอนนั้นมีปัญหาเรื่องเชื้อราค่ะ เราก็เลยเลิก แต่ว่าจะมีก้อนเห็ดเก่าๆที่ว่าเป็นหมื่นกว่าก้อนยังอยู่ เกิดความคิดจะทำดินพร้อมปลูก ก็เลยมาเกิดกระบวนการหมัก ตอนนี้เราก็ต้องคิดว่าในการทำดินพร้อมปลูก เราต้องใช้วัตถุดิบตัวไหนบ้าง อ่า ก็เริ่มจากมูลขี้วัว ก็ได้จากข้างบ้าน อ่า ตอนนี้เราต้องใช้น้ำหมัก น้ำหมักปลา ก็มีชาวบ้านเขาทำปลาแดดเดียว เขาก็เอามาให้ อ่า แล้วเกิดเป็นตัวน้ำหมักปลาขึ้นมา ตอนนี้ในตัวที่ว่าเราต้องใช้ดินผสมด้วย ก็เกิดจากใบไม้ ใบไม้ที่เรากวาดตามบ้าน ก็มาหมักเป็นตะล่อมใบไม้ อ่าตอนนี้พอได้หลายตัวก็รวบรวมมาผสมเป็นตัวทำดินพร้อมปลูกเพื่อจำหน่ายในชุมชน นี่ระหว่างที่ว่าพอเราทำดินพร้อมปลูกแล้ว วัตถุดิบที่เราใช้คือน้ำหมักปลาเหลือเหลือจากการหมักอ่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเราก็มาทำจำหน่ายด้วยเป็นน้ำหมักปลา แล้วก็ตัวปุ๋ยหมัก ก็มาแพ็คเป็นถุงเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ นี่ก็เกิดจากผลิตภัณฑ์ในชุมชนใช้วัตถุดิบในชุมชนที่เรามีอยู่ค่ะ
เมื่อมีการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย กลุ่มได้มีการจัดทำระเบียบข้อบังคับ ข้อตกลงร่วมกันของสมาชิกกลุ่ม มีการกำหนดหน้าที่ของคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนไว้อย่างชัดเจน และจัดทำบัญชีที่สมาชิกทุกคนสามารถตรวจสอบและรับรู้ร่วมกัน โดยมีการแบ่งกำไรสุทธิที่ได้จากการทำกิจกรรมของกลุ่มไว้สำหรับปันผลให้กับสมาชิกร้อยละ ยี่สิบห้า และเป็นสวัสดิการชุมชนร้อยละ สิบ โดยสมาชิกสามารถซื้อหุ้นได้ในราคาหุ้นละ หนึ่งร้อย บาท ไม่เกินคนละ สิบ หุ้น สำหรับสวัสดิการชุมชนที่ได้จากการปันผล กลุ่มได้นำวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ สนับสนุนให้แก่วัด โรงเรียน ชุมชน ผู้สูงอายุ และคนพิการในชุมชนอีกด้วย การบริหารธุรกิจของวิสาหกิจชุมชนนั้น กลุ่มได้ทำการวิเคราะห์จากความต้องการของคนภายในชุมชน และผู้ที่มาศึกษาดูงาน ทำให้ผลิตภัณฑ์เป็นที่ต้องการของกลุ่มลูกค้า ในผลิตภัณฑ์ทุกชนิดของวิสาหกิจชุมชน จะมีการทดลองใช้จริงจากสมาชิก และพัฒนาปรับปรุงให้มีคุณภาพดีก่อนจำหน่าย และมีการตรวจสอบควบคุมด้วยความใส่ใจและเน้นคุณภาพก่อนออกจำหน่าย
สำนักงานเกษตรอำเภอท่าม่วงได้มีการช่วยส่งเสริมในเรื่องกิจกรรมต่างๆของเขาที่ทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำการเกษตรในการทำการปุ๋ยหมักการการเลี้ยงไส้เดือนหรือการเพาะปลูกไม้ผลต่างๆซึ่งทำให้ชุมชนนะคะ มีความรักความสามัคคีเกิดการรวมตัวกันในชุมชนซึ่งส่วนมากคนในชุมชนก็ค่อนข้างที่จะมีอายุเยอะนะคะส่วนเด็กๆที่ออกไปทำงานกิจการข้างนอกก็เริ่มกลับมาร่วมร่วมช่วยของชุมชนในตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ
สำหรับผลสำเร็จจากการที่เราได้ทำวิสาหกิจชุมชนตรงนี้นะครับมันก็ได้อะไรหลายๆอย่าง อย่างเช่นจากตัวเราเองเราก็ได้การมีรายได้ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ทางด้านต่างที่ทำวิสาหกิจชุมชน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งชุมชนได้ ทุกคนในชุมชนมีรายได้จากการที่มาร่วมทำวิสาหกิจชุมชนของเราในที่นี้นะครับแล้วเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ทุกคนเอาของมาขายหรือร่วมมาทำกิจกรรมเพื่อให้เกิดรายได้ในกลุ่มในชุมชนในวงกว้างนอกจากนั้นสิ่งที่ได้ไปจากเราทำวิสาหกิจชุมชนร่วมกับการจัดการขยะมันจะมีคนเข้ามาศึกษาดูงานในชุมชนเราเยอะเพราะฉะนั้นความรู้ที่เรามีเราได้เผยแพร่และถ่ายทอดออกไปจากคนหมู่มากจากจุดหนึ่งหนึ่งคนขยายเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นจนทั่วๆทั้งหมดเขาสามารถเข้าใจตรงจุดนี้ได้แล้วเขาสามารถเอาไปเรียนรู้และพัฒนาต่อยอดได้ครับ